วันนี้มาเที่ยว อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวไปชม พระใหญ่กันนะครับ
พิเศษโกโก้โกโก้คาราเมล
เดินข้างในได้ไหม
นมสด นมสดคาราเมล นมชมพู อเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
บุษยคีรีพลาซ่า
แดงโซดา ปุษยคีรีคาเฟ่ ราคาเบาหวิวทิวทัศน์สวยงาม ดีต่อใจด้วยรสชาติกาแฟพร้อมบรรยากาศสวยงาม และแวะมาใหม่นะครับ
โอ้ของกินเพียบ ของกิน หลากหลายของข้าวของหวาน ขนมสาลี่ก็มี ไข่หอยลูกชิ้นปิ้ง กล้วยฉาบกล้วยทอด เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ค่อยมาหาอะไรกิน อ่าเพาะมาข้าวขาหมูข้าวมันไก่ <laughs> ให้ขาเรียก
ตลาดชุมชนวัดเขาทำเทียนยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะเชิญแวะดูแวะชมสินค้าหลากหลาย มีศูนย์อาหารและคาเฟ่เข้ามาช็อปมาชิมได้เลยค่ะ
ก
เดินไม่ต้องออก
าแฟไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่
ค่ารถกอล์ฟเนี่ยต้องรอขึ้นรถเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
คาปูชิโน่ลาเต้ลาเต้คาราเมลมอคค่าเพิ่มจากกาแฟเข้มข้น ชาเขียวชาไทยชาดำเย็น ชามะนาว ชาเขียวสตรอเบอรี่โซดา ชามะม่วงหาวมะนาวโหโซดา
มีขนม
รสชาติพิเศษ โกโก้ โกโก้คาราเมล นมสด นมสดคาราเมล นมชมพู อเมริกาโน่ส้ม อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
ฮะ
เนี่ยรถเขาจอด
แดงโซดาปุษยคีรีคาเฟ่
ลองเดินออกไปดู
ไม่ลองดูว่าเราต้องเดินขึ้นตรงไหน
ราคาเบาหวิวทิวทัศน์สวยงาม ดีต่อใจด้วยรสชาติกาแฟ
วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ รถเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็จอดไม่ไกลมากแล้วก็เดินมา เดี๋ยวชมพระใหญ่ก่อน กายวอล์ก เดี๋ยวอาจจะเย็นๆเข้ามาใหม่อีกรอบตอนนี้เที่ยงเลยครับ แดดกำลังแรง ที่นี่พุทธมณฑลสุพรรณบุรี พระพุทธบุษยคีรี ศรีสุวรรณภูมิ พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาหนึ่งเดียว ในประเทศไทย
ทำให้ทั้งชาวพุทธและนักท่องเที่ยวทั่วโลกแวะเวียนมาเยี่ยมสักการะมากมายเป็นประจำทุก
ครับ เอาแถบ ด้านขวามือนี้จะมีสกายวอล์กนะครับเลียบหน้าผาไป ครับ แต่เท่าที่มองช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคนเดินนะอากาศคงจะร้อนมาก <laughs> ตอนนี้ตอนเที่ยงเศษๆแล้วนะครับ
บุญได้จ้ะใครยังไม่ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับเกิดวันอะไรติดสีตามวันเกิดนะครับมีลูกแม็กอยู่นะครับ แล้วเกิดวันอะไรติดได้ตกสีวันเกิดนะคะ ทำบุญยี่สิบบาทรับพระยาหลวงพ่อกันนะจ๊ะ อย่าหลวงพ่อกันจ้ะ ท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะครับยังไม่ได้รับดอกไม้ธูปเทียนซ้ายมือท่านกลางบารพิธีนะ
ครับมีการนำหินนะฮะ ตัดมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มาแกะสลัก เป็นภาพนูน ครับ
นี่ นี่ยังเห็นพระพุทธเจ้าที่ว่าเขานั่นน่ะ
บริเวณนี้เจาะ ทะลุเป็นถ้ำเลยนะครับทะลุออกฝั่งนู้นได้ นะครับ ก็เดินขึ้นมาชมดู อ่าชมต้นซากุระ
อ๋อสวย
อืมแถวนี้เป็นสระน้ำแล้วนะครับมีพญานาคด้วย ชมวิวบรรยากาศสวยงาม ครับ มีปลาด้วย
เออ
นี่ชมพระจากด้านข้างนะครับ
นั่งพักก่อน เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนแล้วก็ไปหาอะไรกิน เนี่ยมันก็เหมือนแบบพระไตรปิฎก ให้คำสอนพระเจ้าอย่างเงี้ยมัน
มีแกะสลักแผ่น
เออ
หินนะครับศิลาเป็นแผ่นๆแล้วก็แกะเรื่องราวของ
ใช่ไหม
พุทธวจนะ
วัด
คำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ารอบๆเลย
ตอนท่านทำอะไรบ้างไงเกิดใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวไปดู ว่ามีอะไร น่ารับประทานบ้างครับ เดี๋ยวไปชม หาทางเข้าไม่เจอขอเข้าได้ปะขอเข้า
ได้ตรงนี้เขากั้นไว้
เหรอเข้าเก้าอี้ <laughs> ติดเก้าอี้
อืมเข้าได้
อ๋อเข้านี้
เข้าตรงนี้จะไปเข้าอีก
อ่ามีเม็ดมะม่วง นี่สะเดาสะเดา ของกินเพียบ ขนมของกินของฝาก นี่
ไม่มีก๋วยเตี๋ยว
อ่า
โน่นมีแต่ฝั่งมีสองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
ครับขอบคุณครับสวัสดีโคอินเดีย กำลังเดินชมตลาดบริเวณหน้าวัดหาของกิน
อะไรดีคะมีก๋วยเตี๋ยวมี
อะไรดีคะสั่งได้เลยนะคะ
ที่ตรงที่จอดรถเรามีร้านค้าป่ะที่ตรงที่เราจอดรถ
ไม่มีก็มีตรงนู้นที่เราเดินเข้ามาทางนู้น
ตรงที่จอดเราไม่มีอ่ะ
อ่า นี่ลูกชิ้นลูกชิ้น
ไม่ตรงที่เราจอดรถไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็มาเข้าตรงนู้นไง
มีร้านเล็กๆอยู่แต่ไม่รู้
ก็มีก็มีร้านตรงแถวนู้นอ่ะฝั่งนู้น อ่ะก็มีของกินของฝากมากมายนะครับแล้วแต่ เลือกเอานะครับ นี่ของใช้ก็มี ถ้วยจานชาม ขนมกงขนมกง นี่ขนมกงนี่ เด็กๆจะรู้จักไหมขนมกง เกมีข้าวเมาเลยว่าไหมข้าวเมา ข้าวเมาข้าวเมา เนี่ยข้าวเมาห้า
ฝั่งนู้นเลยที่เรา
ให้ข้าวเมาห้าบาท
นู่น
จ้ะฝั่งนู้นไง
ได้ค่ะเดินอ้อมไปเลยค่ะ
นี่จะไม่รอพวกนั้นก่อน แผ่นสามห้าสามถุงร้อยชิมได้นะครับ
อ๋อมีแค่ตรง
เอาให้สุดแล้วออกนะ
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่งั้นเดินไม่สุดไงเอาเลย
เดินแล้วเลาะไปเลาะมา ก็เพราะว่าจะขายดีนะเนี่ยนะร้านมันถึง
อืม
ร้านไฟหมดร้านนี้ขายดีก็ขายเป็น คนมันก็มาเที่ยวไปหา
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวฝั่งนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว
ใช่ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นของกินก็เยอะอยู่นะที่ที่เราเดิน ไปฝั่งนู้นเลยก็ได้
และกาแฟ
มันก็คือมันได้แบบ นะคนได้เดินก็ไม่งั้นจะของกลางของกลางที่นี้ไม่ได้
ลาเต้คาราเมลมอคค่าเพิ่มช็อตกาแฟเข้มข้น ชาเขียวชาไทย ชาดำเย็น ชามะนาว ชาเขียวสตรอเบอรี่โซดา ชามะม่วงหาวมะนาวโหโซดา
เนี่ยก็เดินดู
รสชาติพิเศษ โกโก้ โกโก้คาราเมล นมสด นมสดคาราเมล นมชมพู อเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
โอ้คาเฟ่นั่นคาเฟ่ เอาคาเฟ่
กินอะไรอ่ะแล้วแต่
แดงโซดา
แต่เพิ่งกินกาแฟ
อ๋อคาเฟ่อยู่ข้าง
ปุษย
มา
บนโน่นคาเฟ่
คีรีคาเฟ่ราคาเบาหวิวทิวทัศน์สวยงาม
เพิ่งจะกินกาแฟ
ดีต่อใจด้วยรสชาติกาแฟพร้อมบรรยากาศสวยงาม
ที่มีผัดตามสั่งราดหน้าก๋วยเตี๋ยว
และแวะ
ตำ
อะไร
มาใหม่นะครับ
มีผัดตามสั่งเหมือนร้านนี้
อ๋อคำสั่งไอ้กะเพรานะ
ร้านเดียว
กินกะเพราร้านนี้หอม
ลูกชิ้นไม่จ้าลูกชิ้นเรือทองจ้า
รสชาติกาแฟหอม หน้าที่แก่ ใหญ่หรือพระใหญ่สกายงดงามที่สุดพบกับเมนูหลากมากมายถูกปากทุกใจ
มีรถครับมานี่แล้ว
ค้าร้านขายของกินของใช้ของฝากรอบทิศดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟในความลงตัวของทุกรสชาติกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่
เนี่ย
กินกะเพราร้านนี้
อเมริกาโน่คาปู
อ่า
ข้าว
ชิโน่
ขาหมูมันไก่หมูปิ้ง
ลาเต้ ลาเต้คาราเมลมอคค่า
อันนี้มันไม่มีของกินแล้วเหรอ
เพิ่มช็อตกาแฟเข้ม
อืม
เข้าไปโซนนู้นนะ
ข้น
ก็เนี่ยนะในร้านก็อยู่ที่นั่งอยู่ด้านหลัง
ชาเขียวชาไทยชาดำเย็น ชามะนาว ชาเขียวสตรอเบอรี่โซดา
เนี่ยตำตำ
ชามะม่วงหาวมะนาวโหโซดา
มีตำตำ
รสชาติพิเศษ
ชาบูเสียบไม้นี่
โกโก้โกโก้คาราเมล นมสด
มี
นมสดคาราเมล
อันนี้
นมชมพู
หมูแดงขนมจีน
อเมริกาโน่ส้ม อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
ก๋วยจั๊บอะไรก็มี
แดงโซดา ปุษยคีรีคาเฟ่ ราคาเบาหวิวทิวทัศน์สวยงาม
อันนี้ราดหน้า อันนี้ราดหน้า
ดีต่อใจด้วยรสชาติกาแฟพร้อมบรรยากาศ
อยากกินกะเพรา
เขาก็
สวยงาม
สรุปว่าจะกิน ข้าวผัดกะเพรา
ในคาเฟ่ไม่มี
เดินไปเลย
คุณสัมผัสบรรยากาศดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟหอม
ฝั่งหลังคาเฟ่บุษยคีรีคาเฟ่ได้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ เอาสามไม้แล้วก็อันน้องเก่งนะครับ
นี่จากไว้ด้วย
ดีต่อใจด้วยรสชาติกาแฟพร้อม
อันนี้เท่าไหร่เอ่ยชาไต้หวัน สี่
อ่าห้าสิบครับ
บรรยากาศสวยงาม
อันนี้จะเป็นสี่สิบอันนี้ห้าสิบนะครับ
และแวะมาใหม่นะครับ
โอ้ เอานี่แล้วกันนะหนึ่งแก้วนะครับ
รับเพิ่มไหมครับ
ไม่ครับ อันนี้ก็คือนี้
อืม
คุณสัมผัส
เพราะฉันกินไม่เยอะอยู่แล้วไง
สตรอเบอรี่โซดาชามะ
ตลาดชุมชนวัดเขาดินเทียมยินดีต้อนรับค่ะ